เราพักกันที่นี่ครับ ที่นี่ชื่อ 338 เบตงโฮมสเตย์นี่นั่นหอนาฬิกาไกลๆจอดรถก็มีที่จอดนะครับ จอดตรงนี้ เลยไปก็มีร้านข้าว ก็ดูน่ากินอยู่ เลยไปก็เป็นสถานีตำรวจ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันละ ภรรยาหิวยัง
นี่แหละ
<laughs> บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเมือง ตึกเก่าๆ แอะแอะวันนี้เช้าวัน
อ๋อ
ที่ต้องกลับเข้าไปหาดใหญ่ละ
ใช่ค่ะ
เราพักอยู่ที่ 338 เบตง เป็นโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ
จ้ะ ห้องกำลังน่ารักเนาะ
ใช่พอดีอ่ะใส่นอนสบาย
เนี่ย
ไม่ได้เล็กไม่ได้คับแคบมาก
แล้วก็มีห้องน้ำ อันนี้เป็น connect room นะ คือถ้าเรามาเป็นกรุ๊ปก็ connect ได้ แล้วก็ห้องน้ำก็โอเค แบ่งเปียกแห้ง เอาประมาณนี้ แล้วก็เจ้าของก็ใจดีน่ารักมาก
น่ารักน่ารักมาก
แนะนำดีมากเลย แล้วก็ถ้าเราพัก2 คืนนะเขาก็มาเก็บห้องให้นะ บรรยากาศก็อย่างนี้ครับ มีห้องมีทีวี มีแอร์
มีตู้เย็นไดร์เป่าผม
สะอาดเนาะ
มีกาแฟ แล้วก็น้ำดื่ม2ขวด
แฟ น้ำดื่ม2 ขวด
คือเหมือนมาตรฐานโรงแรมมาแหละค่ะ
ใช่ใช่ คือ
แอร์เย็นมากแอร์เย็นดีมากทุกห้องเลย
แอร์ฉ่ำมาก ฉ่ำมากแต่จริงๆคือเบตงอากาศเขาดีอยู่แล้วเนาะ
อืม
อากาศดี นี่มีระเบียงด้วยห้องนี้เรานอนห้องข้างหน้า แต่ก็คือ จะมีเสียงรถหน่อย ห้องข้างหน้าอย่างนี้มีระเบียง อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วไปหาอะไรกินกัน ไปดูกันว่าจะไปกินอะไรกันวันนี้ เราได้โต๊ะพิเศษนะครับ โต๊ะหน้าร้าน
ลิงไซส์มาก
ลิงไซส์มาก
คือหน้าร้านไม่พออะ
เยี่ยมเลย
อากาศดีดี
นั่งอยู่บนที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาจะไถลงมานะมอไซค์
อ่ะเดี๋ยวรอกินกันร้านสุจินโภชนา2นะ ก๋วยเตี๋ยวแกงน้องกิตเอา ตะเกียบคีบเส้นขึ้นหน่อย
ข้าวซอยปะทางเหนือ อ๋อมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
เออ
ไม่เจอเส้นอ่ะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยว
เป็นข้าวซอยทางเหนือ
เออ
ข้าวซอยมันเป็นเส้นไอ้นี่เด้ แล้วคุณเต๋เป็นไง
ปักเตไม่ได้ชิมเลย
เขาใส่เครื่องในจริงๆด้วยเราลืมสั่งไม่เอาเครื่องใน
เอออ่ะโอเคเป็นไงกินแล้วก็ใช้ได้นะ
ใช่ใช่ก็เป็นอาหารแปลกใหม่ที่เราไม่เคยกินอ่ะ
เออ
แต่ก็อร่อย
ไอ้นะ น้ำราดหมูแดงก็อร่อยดีน้ำดำๆราดหมูแดงราดไก่เอ้ย
เออ
ดูมันนั่งมอง
เออ เจอแมวกระโปรงหน้ารถอีกอะ
เออ
แมวแม่ย่านางเลย เยอะ
โอเคก็วักเตะก็เป็นรสชาติใหม่
ใช่
เราก็ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้เข้มข้นแต่ว่าอร่อย
ใช่ค่ะแล้ว
เออแต่ที่เรากินคือมีความเข้มข้น
<laughs> งงไหม
เอองงไหมล่ะ
เออเราก็พยายามจะลองบะกุเต๋หลายๆสูตรนะว่าเป็นยังไงบ้างเออแล้วก็มีอะไรนะแกง
ใช่ใช่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวแกง
ก๋วยเตี๋ยวแกงก็คืออารมณ์เราจะรู้สึกเหมือนกินน้ำยา
ขนมจีนแต่ว่ามัน
ขนมจีนที่แบบเจือจางหน่อย
มันไม่ได้แบบเข้มข้นมาก
เออ แล้วก็มีอะไรอีกนะมะระอ๋อมะระตุ๋นเหรอคะ
เออมะระอร่อยมะระอร่อยจริง
มะระไม่ขมเลยแล้วก็อร่อยอ่ะคือ
เออ เออ
ต้องลองอ่ะมาแล้วต้องลอง
เออ ขนาดภรรยาบอกไม่ขมนี่แสดงว่าไม่ขมจริงเว้ย
ก็ไม่ขมไม่ขมจริงๆ
เออ
แล้วก็อะไรนะ ไก่เบตงเนาะไก่เบตงโอ้
เออไก่เบตงก็ดีอร่อย
น้ำราดอย่างนี้เลย
เออ
เนื้อไก่ก็โอเค
ใช่ใช่
คือไม่กินหนังไก่นะแต่วันนี้ลองกินดูมันแบบ
เออ
เออไม่เลี่ยนอ่ะกินได้
มัน ใช่หนังไก่มันเป็นหนังแล้วก็เป็นเนื้อเลยไงมันไม่มีไขมัน
ไขมัน
อันนี้ร้านเมื่อวาน
เป็นซีรีส์
เออร้านเมื่อวาน
มาเถอะใครมาเบตงมาลองอาหารพื้นเมืองของเขา
ก็ลองดูลองกินดู ไปเดี๋ยวเราจะไปหยอด
เราจะไปส่งโปสการ์ดค่ะ
อ่า โอเค ได้อะไรมา
ได้เสื้อมาครับใน
นี่พลิ้วพลิ้ว
แถมทุเรียนด้วย
ซื้อเสื้อแถมทุเรียนมีที่ไหน
แม่ค้าใจดีมาก
ใจดีมาก
อืม
แต่สำคัญคือทุเรียนจะกินยังไง
<laughs> ยังไม่สุกก็กินไม่ได้
รถก็ห้ามเอาขึ้น
<laughs>
งานเข้า
ต้องมีวิธีการจัดการแล้วล่ะ
เออเอางี้เดี๋ยวไปแวะซื้อมีดเลย
<laughs> ไม่สุกก็กินได้บอกเลยจังหวะนี้นะ
เออ กินไปก่อนอย่าคิดมาก
<laughs>
อ่ะโอเค
โอเค
ตอนนี้เราอยู่อีกฟากของอุโมงค์เบตงฝั่งที่เป็นมีสนามกีฬานะครับ พา ลูกทัวร์เรามาถ่ายรูปกับ ไก่เบตง
เปล่า มันโดนแมวตะครุบหางมัน
เอา
แล้วมันต้องการให้คนอื่นมาไป
อ๋อจะเลี้ยง6 เดือนก็ได้กิน
หนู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 
ต้องทำตัว ต้องทำตัวเยี่ยงไก่เบตง
อืม ตัวเมียตัวเมียเนี่ยให้ไข่เยอะด้วยนะ
ทำไม
เขาจะเลี้ยงไก่เบตงเหรอแม่แถวบ้านเราอะ
แต่ต๊อกแต่ต๊อก
ต่างกันไหมคะ
สี สี สีขาวๆตัวเมียสีคล้ำๆเป็นตัวผู้โอ้โหความรู้ใหม่
โอ้ เขาบอกว่าตัวไหน
พ่อเป็นไงครับพ่อ
นิ่มนิ่ม
นิ่มเนาะอร่อยข้าวก็หอมดี
อืมอืม
ได้เลยนะตักได้เลย เรามากินร้านเจริญข้าวมัน ไก่เบตงพันธุ์แท้
ตาลอยมากอะเพราะว่า
ป้ายอยู่ตรงนู้น
อ่านสคริปต์อยู่
<laughs> ลองดูลองดู จริงๆไม่ได้ลองหรอกเพราะว่าเมื่อกี้อะ กินไปแล้วกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
นี่ คือไก่
เราจะต้องมีน้ำมันด้วยนี่
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้สีจะเข้มกว่านะ
เออ เออเพราะว่าเนื้อมันจะอร่อยกว่า
เดี๋ยวให้ดู ใช่
นี่
หนังหนังแล้วก็เนื้อเลยอ่ะมันไม่มีมันแทรกนะ
เป็นไก่แบบ
เออ
healthy เหรอ
เออไก่ healthy ไม่ต้องจิ้มกินเลย มันนุ่มอ่ะแต่มันมีความกรึบกรึบกรึบอ่ะมันนุ่ม ข้าว ข้าวหอมมากข้าวหอม
ข้าวหอมน้ำซุปอร่อย
อืม ใช่
โอ้ดีดี
น้ำซุปอร่อยเขาบอก
อืม
งาม
โอ้น้ำซุปอร่อยจริง
อืม
อ่ะหมูแดงสิ
อันนี้หมูแดงหมูกรอบ
ใช่ ลองด้วย เอาหมูกรอบไหม
น้ำจิ้มมีสองแบบเนาะ
น้ำจิ้มใช่ใช่เขาอาจจะผสมกันก็ได้แล้วก็ราดน้ำหน่อย นี่นะครับ อย่างนี้ อ่ะหมูกรอบไป อืม แถวนี้ เขาบอกเขาเก่งหมูแดงหมูกรอบมาก
อ้าวโทรศัพท์มา
กรอบ อืม หมูแดง อืม หอมอ่ะหมูแดงหอมมาก หมูแดงดีมาก
อ้าวลุยลุย
อืม
อืม ขอบคุณครับ
ก่อนออกจากเบตง เราต้อง มาซ้ำ
ทิ้งทวน
หาออกทางออกอยู่แล้ว
ใช่
ทิ้งทวนก่อนอร่อยติดใจ
ใช่ วันนี้ไม่กลัวพลาดนะครับสั่งเบิ้ลไว้ก่อนเลย
ใช่ ใช่
พ่อจะเอาอีกถ้วยไหม
พอแล้วเดี๋ยวจะนี่
เอานี่ของพี่กิต
ดูกรรมวิธีการผลิตครับ
ล็อกประตูได้ล็อกได้ฮะใส่กรได้สไลด์ได้ดึงเชือกก็ได้
อร่อยมากครับไว้ที่นี่ ต้องมาซ้ำรอบสองอ่ะเมื่อวานติดใจ
อ๋อ
ก่อนกลับต้องมาซ้ำ
ครับ
อร่อยมากครับอร่อยมากเนื้อแบบไม่เหมือนที่อื่นเลย โอเคอยู่ที่ไหนกันแล้ว
สันเขื่อนเหรอคะ
สันเขื่อนบางลาง
เหรอนี่คือสันเขื่อนหรือเป็นสะพานข้าม
ไม่ใช่สันเขื่อนสะพานข้าม จากธารโตไปเบตง
อ่า ค่ะ
ก็เป็นจุดท่องเที่ยวเนาะสวยงามมันเป็น อ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อน
เขื่อนบางลาง
บรรยากาศดีมากฝั่งนู้นก็สวย
เหี่ยว
นี่แวะกินทุเรียนกันครับระหว่างทาง จะเข้าอำเภอธารโตแล้ว เป็นแผงทุเรียนเต็มเลยมีทุเรียนบ้านวันนี้เราจะลองกินทุเรียนบ้าน เนี่ยทุเรียนเข้ามาส่งเต็มเลยอะ นี่บริเวณ
แต่นานั่งแล้วอะ
ใกล้ๆใกล้ๆกับปั๊มปตท.ธารโตนะครับถ้าเกิดมาจาก ธารโตจะเลยปั๊มปตท.มา ดีเนาะ
มันมาก
คุณกินยัง
ไหมคะ ยังเดี๋ยวรออันใหม่ได้
ให้ชิมก่อน
อันนี้ทุเรียนบ้านน้ำเต้านะ
ครับ
ชื่อเขา
อ๋อทุเรียนบ้าน
น้ำตั้ง
พันน้ำเต้า นี่นะครับ
เป็นครีมครีม
เนาะเป็นครีมนะ
แต่ว่า ไม่หวานไม่หวานจัด
ไม่หวานมากกำลังอร่อย
ไม่ ดีดีโลละ40 บาทเอง
ใช่ นี่จ้า ทุเรียนบ้านลองทุเรียนบ้านครับทุเรียนบ้าน กลิ่นแปลกนะ
เคยกินไหม
ไม่เคยกินเลย
นี่หล่นจากต้นใหม่ๆเลย ถ้าไปถึงตรงนู้นก็หลายวันก็จะไม่กิน อยากไม่ได้กินสดๆนะ
เป็นครีมอ่ะ ไม่หวานจัดอร่อย แปลกดี อร่อยดีครับ
กินแล้ว
นะ
อืม อืม อืม
กลิ่นไม่แรงเท่าไหร่หอมหอมอ่อนๆอร่อยเลย
ก็ แต่มันมาก
มันดี
สุดยอดเลย
โอ้โห
หน้าตัวเองเต็มเลยดีเมื่อกี้
นี่แห่เทียนพรรษาค่ะ
เทียนพรรษานาประดู
อืม
อ้าวไม่เห็นแล้วเออ
นี่ มีแต่สาวๆมาลำกันดูดิ
อืม
<laughs>
นี่
สาวทั้งนั้น
โอ้ขบวนยาวอยู่เนี่ยดู
โอ้ ขบวนยาว
คือปิดถนนเลยอะค่ะ
เออ
กิจกรรม
อันนี้อำเภอ
หมู่บ้านกิจกรรมชุมชนเนาะ
นาประดู่อ่ะ
น้าประดู
เป็นกิจกรรมชุมชนครับเขา
ใช่
ปิดถนนเส้นฝั่งหนึ่งเลย
เออ
แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก แต่ก็ดีเหมือนกันได้เห็น
เพื่อให้เป็นเทศกาล
กิจกรรม ใช่ได้เห็นกิจกรรมแถวนี้บ้าง
เทศบาลตำบลนาประดู่
ดู พาพี่กิตมาถ่ายรูป มาดูมัสยิดกลางสงขลา
ครับ
สวย
ครับ
เป็นไงบ้างชอบไหม
สวยดีครับ
อ๋อเสียดายเนาะพระอาทิตย์
ใช่
ไม่
แสงเสียดายแสงมันหายไปหน่อย
มัน ไม่เปิดถ้าเปิดอะทองทองสวยมาก
อืม ใช่
ก็พี่เอมาครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ
พี่ Oat มาครั้งที่สามแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ สวยต่างประเทศชัดๆเลยอะ ร้านในรู นั่งรอก่อน คนเต็มร้าน
สมชื่อจริงๆใช่
อยู่ในรูจริงๆ
เมนู
<laughs>
ดูกระเทียมเจียวนั่นสิ กำลังส่งยิ้มให้เราอยู่
มันกวักมือเรียกเราอยู่
ต้องกินข้าวเยอะ
ตัดกำลัง
ได้ไหม
พอก่อน
เขาบอกว่าราตรีนี้ยังอีกยาวไกลนะ
เออกลิ่นพริกไทยแบบแตะจมูกเต็มปากเลย
มันใช่ที่เรากินที่ ญี่ปุ่นไหมเป่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซาลาเปาโกอ้วนนะครับ
ใช่ครับกลัวอ้วนที่จะไม่ที่แปลว่ากลัวอ้วน
พาน้องกิตมาลองกิน โกอ้วน มีนี่ ซาลาเปาทอด หมูแดงแล้วก็นี่เป็นไส้ครีมธรรมดาไอชาโคหมูย่างหมด อ่ะเราอยากให้พี่กิตชิมอันนี้ก่อน
เออ ไหนเอ่ย
อันนี้
นี่เหรอ ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ้าว
โอเค
ครับ
ครับครับผม
แป้งกรอบๆแล้วก็มีอะไรหมูแดงเหรอ
ใช่
อืม มันคือซาลาเปาเนาะ
เออ
แป้งคือมันเอามาทอด
เออ
มันกรอบ
มันกรอบใช่ไหม
อืม อืม มันได้
เออ
ขอบคุณครับ
โอเค อ่ะ นี่คือเช้าวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่4แล้วมั้ง วันนี้เรามากินข้าวมันไก่ก่อนแล้วจะไปกินโชคดีติ่มซำ แต่ว่า นี่คือข้าวมันไก่ทุ่งลุงนะครับแล้วก็ ชอบกินมากแต่ว่า มาบางทีเราก็กินไม่ไหวอ่ะเพราะกินอันนี้มาก่อนละวันนี้เรามาเปิดอันนี้ก่อนเลย
เป็นไงครับ
ข้าวแห้งแห้งเป็นเม็ด
อื้อหือ
กินกับข้าวก็อร่อย เดี๋ยวไปลองจิ้มน้ำจิ้มกัน
อืม
อร่อย ตักเลยตักเลย ของยังมาไม่ครบ หลังจากที่เราพาพี่กิตไปกินบักกุเตที่เบตงแล้ว ก็ต้องมาลองกินบักกุเตที่
โชคดีติ่มซำ
หาดใหญ่บ้าง เป็นไงบ้างพี่กิต
อร่อยอร่อยอันเนี้ยรู้สึกว่าอร่อยกว่า
อร่อยกว่าใช่ไหม
รสชาติมันเจ้มจนกว่า
มันเจ้มจนเนาะ
ใช่ใช่
เจ้มจนแต่ไม่ได้แน่นอ่ะมันรู้สึกแบบจิบได้เรื่อย
แต่ติ่มซำที่เบตงก็อร่อยนะคะ
ๆแน่
แต่ติ่มซำที่เบตงก็อร่อยนะ
แน่
<laughs> หวาน
ก็โดยเฉพาะที่ขาวๆนะ
ติ่มซำขาว
<laughs> มาแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับ
แน่นท้องไปหมด
ฮ่า
สุดยอด
ครั้งแรกกับร้าน
คิดไม่ออกว่าจะไปต่อยังไง
โชคดี
<laughs>
<laughs> แต่ว่า มันเด้งเนาะเนื้อเขาเด้งกว่า
เนื้อมันเด้ง
อร่อยอร่อยแบกุเตก็อร่อยชุ่มคอ
เออ จริง
อร่อยกว่าที่เรากินวันนั้น ก็แล้วแต่คนชอบแล้วชอบใส่ชอบเข้ม
ชอบ บากุเตแต่ว่าทางไทยซีฮีนี่จะมี ชาที่อร่อยกว่า
เออ
แล้วก็ รสชาติมันจะมีเผ็ดอะ อะไรนะ
อ๋อ
ติ่มซำอะที่มีเผ็ดเผ็ดรู้สึกว่ามันจะดูจัดจ้านขึ้นมานิดนึง
เออเออ เออเออ
อืม
แต่ทางนี้มันจะเด้งกว่าใช่
ทางนี้จะเด้งกว่าใช่ใช่รู้สึกได้เลย
เอออร่อยอร่อยโอเค นี่ครับบรรยากาศ อันนั้นคือพ่อ มีวัยรุ่นอยากกิน
อืมอยากกิน
โอ้โหน้ำริ้วเลยอะ
เดินนำริ้วเลยอ่ะ
เออเดินน้ำริ้วไปนู่นเลยนั่งจองรอแล้วเนี่ยดูดิ
เออ
อืม
ได้ที่นั่งแล้ว รับอะไรดีครับ
รวม
รวมไหมพ่อเอาสับปะรดด้วยใช่ไหม
รวมสับปะรดอะ
เออ
ไม่เอาไหม
ไม่เอาสับปะรด
อ่ะพี่กิต
<laughs> เอาอะไรมันต้องสั่งยังไงอะ
สั่งทุกอย่าง
ทุกอย่างไปก่อนนะโอเค
อย่างสาม
ดูครับ
<laughs> เออ
ของหวาน ร้านของหวานที่หาดใหญ่ คนแน่นมาก อ้าวกินได้
แห่
พาน้องชาย มากิน
มากินใช่แล้ว
This is อะไรสักอย่างที่เป็นแก้ว
มันเดือยถั่ว
ที่ ที่ไม่ได้หลอดมาเสิร์ฟเป็นแก้วไม่ได้หลอด
เออ
แต่ได้ช้อนมา
ใช่อ่ะลองดิอ่ะ
ช้อนกับแก้ว
แก้วกับช้อนช้อนกับแก้ว
ลองกินดู
ต้องยกกระดกดื่มหรือยังไงครับวิธีการ
กับคนมนุษย์ให้เข้ากันก่อน
อ๋อถ้าคนดีจะเข้ากัน
ใช่
ถ้าคนไม่ดี
จะไม่เข้ากัน
ไปคนละทาง
จะนอนก้น
เออ
นะ ถ้าคนไม่ดีไปคนละทาง
เออ
ไม่ไปด้วย
<laughs> ลองก่อนนี่เห็นไหมการคนเนี่ยเห็นไหมดูพ่อเป็นตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการจ้วง
อืม ใช่พี่ถูกใจอ่ะเดินมาลงตั้งแต่คนแรกเลยอ่ะ
จ้วงพายงัด จ้วงพายงัด
อืม
ไปลำกระบี่กระบองเหรอ
ไม่พายรอเชิงว่ามันกินมาแล้ว
<laughs> ไม่ยอมกินเลยเมื่อกี้ เป็นไงเล่า
อืม
พี่กิต
อืมเฮ้ยนะอร่อยอร่อย
อืม อืม
แล้วดูช้อนเขานะ
อ่ะ
เหมาะ
ขนาดช้อนกาแฟ ก้านยาวนะ
อ่า
ปลายงออีกนะไว้ตักกิน
ออกแบบ
เขาไปต่อด้ามมาเขาไปต่อด้ามมาลูกของบ้านเรามัน
ออกแบบเพื่อร้านนี้เลย
โอเคกินได้
อืมบ้านเราจะด้ามสั้นไง
แต่เขาต่อด้ามมา
อืม
ต่อดำ
แล้วโหลดต้องเราโหลดลงเครื่องก่อนแม่
ครับ
วางเลยจ้าขอบคุณจ้า
คนละลูกพอดีเลยเนาะ
ไอ้นี่มีผสมนี่ใส่ไว้ในคุณเหมือนกันแล้วว่า
อืมใช่แม่ อ่ะ
เป็นอย่างไร
เป็นกาแฟค่ะ
อ่ะพี่เอ๋จะชิมกาแฟนะครับจะดูว่า
มาดูสายชิมกาแฟ
ใช่ เป็นไง
แม่เชียร์อยู่
กาแฟ
แม่เชียร์อยู่
แม่ก็ลุ้นอยู่ <laughs> แม่ก็ลุ้นอยู่ โอเค อ่ะ ปิดให้หน่อย
อ่า
เป็นไงบ้างทริปนี้
ทริปนี้เป็น หาดใหญ่เบตงพาพ่อกับแม่มาเที่ยว
อืม อืม
เออ
แค่นี้
แค่นี้
อากาศดีหมอกดีเยี่ยม
เออ เออมีเสียงถอนหายใจเป็นระยะระยะนะ
ใช่ ต้องถามพ่อ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
ทริปปรุงแต่ง
พุงแตก <laughs> พี่กิต ก็ เบตงเป็นไงบ้าง ชอบไหม
เวลิกูดเป็นเมืองที่ดีมาก
เนาะ แล้วหาดใหญ่อะ
ใช่ หาดใหญ่ก็ดี
เออ กินเยอะ
ติดอย่างเดียวกินเบียร์ไม่ได้
<laughs>
อย่ามาช่วงวันพระใหญ่
อ่ะโอเค อ่ะ พี่เอ๋
ดีมาก
อืม
ดีมากค่ะ
เออ
ดีมาก ขอบคุณลุง Oat ขับรถให้ตลอดทริปเลย
ได้เลย
โชเฟอร์ของทริปนี้
โอเค เออ อ่ะ โอเค โอกาสหน้าคงได้ไปกันใหม่
ค่ะ
ก็ เครื่องมาลงที่ ดอนเมืองแล้วเราก็ข้ามมา อมรีครับ เพราะเราจอดที่นี่ได้
เพราะว่าเราพักไง
เออ
คือต้องนอนพักที่นี่นะคะ ถึงจะมีสิทธิ์จอดรถได้
ใช่ ก็คือ มันก็สะดวกดีอะนะ แต่ว่าก็เดินไกลหน่อย แต่ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร
ก็ แต่ไม่หรอก บางคนก็ไม่ได้นอนก็ไปจ่ายค่าที่จอดรถวันละ250ของสนามบินเอา
ใช่ ใช่ แต่อยู่นี่ก็สงสารรถเหมือนกันนะ
มันก็จอดตากแดดอะ
อืม
ไม่ได้มีร่มเงาอะไรให้
เออจากนี้ต้องเดินทางต่ออีก300กว่าโล กลับบ้านพิษณุโลก ก็
เหนื่อยไหมคะ
ปิด ฮะ
คุณลุงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เก่งมาก
เดี๋ยวเราปิดวอล์กกันแค่นี้ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย <laughs>